สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ แต่การเรียนของเราก็ไม่ได้หยุดนะคะลูก วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหนังสือวรรณคดีนะคะ เรื่อง อย่าชิงสุกก่อนห่ามไม่งามดีนะคะ บทที่สี่ในหนังสือวรรณคดีหน้า เอ่อเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้านะคะ วรรณคดีในเรื่องนี้เรื่องย่อนะคะก็เป็นการ สอนและก็เล่านะคะเล่าเรื่อง นะคะก็จะมี ตัวละครในเรื่องนี้นะคะมีครูจันฉายนะคะครูจันฉาย แล้วก็มิ่งขวัญ มะปรางนะคะ แล้วใครอีก มิ่งขวัญมะปรางครูจันฉายนะคะที่อยู่ในเรื่องนี้ตัวละครมีหลายเรื่องหลายคนค่ะขอโทษค่ะขอโทษ นะคะทีนี้เรื่องที่จะมาเล่าก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การอ่านวรรณคดีนะคะวรรณคดี ที่น่าอ่านนะคะบอกแล้วว่าวรรณคดีวรรณกรรมเป็นเรื่องที่น่าอ่านนะคะเอ่อ แล้วก็ จะมีผมแกะผมแกะก็คือเดินตัวเดินเรื่องใน อินเทอร์เน็ตนะคะ ทีนี้ผมแกะนี่ก็จะมาเล่านะคะ ตู้วรรณคดีหมายความว่าอะไรตู้วรรณคดี ก็หมายถึง ท่านที่เป็นผู้รอบรู้เรื่องวรรณกรรมทั้งของไทยและ ต่างประเทศนะคะเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วก็มีชาลีอีกถูกไหมคะ มีชาลีชาลีเนี่ยก็คุยกับผมแกะว่าเขาว่าประทับใจในคำพูดของนักเขียนผู้มีฉายาว่า ตู้วรรณคดีเคลื่อนที่ อ่าทีนี้พอพูดถึงตู้วรรณคดีก็คือผู้ที่รอบรู้วรรณคดีวรรณกรรมทั้งของไทยและต่างประเทศพอมาพูดถึงเรื่องวรรณคดีและวรรณกรรม อ่ะเราจะพูดว่าอย่างไร นะคะ อ่าเขาบอกว่าประทับใจที่ว่าชาลีประทับใจที่ว่าการเขียนจดหมายเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอ่าเด็กๆเคยเขียนมาแล้วใช่ไหมคะจดหมายคุณครูเคยสอนแล้วจดหมายขอบคุณจดหมายขอโทษจดหมายแสดงความยินดีจดหมายอ่าแสดงความเสียใจนะคะอ่าเมื่อเราเรียนจบนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปทบทวนกันใหม่นะคะเพราะว่าที่นักเรียนเรียนมาแล้วเนี่ยครูว่ายังไม่ผ่านอามิ่งขวัญนะคะก็เป็นเด็กผู้หญิงที่นำเรื่องราววรรณคดีเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาอ่านให้เพื่อนเพื่อนฟัง เรื่องนั้นก็คือสุภาษิตสอนหญิง อ่าทำไมเราเรียนมาแล้วสุภาษิตสอนหญิงก็สอนเด็กสาวนะคะ เด็กสาวๆให้มีกิริยามารยาทแล้วก็ปฏิบัติตนให้ถูก ให้ควรนะคะ เหตุที่มิ่งขวัญนำเรื่องเหล่านี้มานะคะ เรื่องความประพฤติที่ไม่ดีมาเล่าให้ฟังก็ไปเจอเด็กผู้หญิงสามคนนะคะ อยู่ในชั้นมัธยมนะคะ พ่อแม่ให้มาเรียนหนังสือแล้วก็มาเช่าหออยู่ด้วยกัน เด็กผู้หญิงเราทั้งสามคนนี้ประพฤติตัวไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ค่อยเรียนหนังสือ มีผู้ชายมาหาที่บ้านนะ ดื่มสุรายาเมานะคะ สุดท้ายก็มีการเสพยานะคะ มิ่งขวัญเอามาเล่าให้ฟังเพราะต้องการนำเสนอให้เห็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ก่อนที่จะนำเสนอคำสั่งสอนที่ดีนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังก่อนอ่าแล้วก็จะตามด้วยสุภาษิตสอนหญิง ซึ่งนักเรียนก็จะพบได้ในหนังสือวรรณคดีอันนี้นะคะ นักเรียนต้องอ่านเองนะคะ คุณครูแค่สรุปเรื่องสั้นๆให้ฟังแล้วให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด มิ่งขวัญคิดว่าหากเด็กผู้หญิงทั้งสามคนนั้นได้อ่านเรื่องนี้เขาจะคิดอย่างไร เออ มิ่งขวัญก็บอก เอ๊ะ แล้วเขาจะคิดยังไงกันนะ อ่า คิดยังไงดีอะคะ ถ้าเป็นครูดัด ครูดัดก็จะบอกว่าจะไม่ประพฤติตนเสื่อมเสียแบบนี้แน่นอน เพราะพ่อแม่ให้มาเรียนหนังสือวัยเด็ก วัยสาว วัยผู้ชายก็เหมือนกัน ผู้ชายก็มีส่วนต้องเรียนหนังสือ เรื่องที่มิ่งขวัญเน้นย้ำให้เราควรมีความกตัญญูต่อใครคะ ต่อพ่อแม่นะคะ พ่อแม่เนี่ยมีเราต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่นะคะต้องเชื่อฟัง การที่ได้ฟังเรื่องราวที่มิ่งขวัญนำมาอ่านให้ฟังเนี่ย ทำให้ชาลีนึกไปถึงวรรณคดีสำคัญเรื่องหนึ่งคือ ครูดอกครูดัดบอกมาแล้วเมื่อกี้ เรื่องอะไรคะ สุภาษิตสอนหญิง หรือสุภาษิตโครงโลกนิตคะ โครงสุภาษิตโครงโลกนิตนะคะ สุภาษิตสอนหญิงมันก็แยกไปนะ แต่อันนี้ที่ชาลีนึกถึงก็คือสุภาษิตโครงโลกนิตนะคะ คำว่าสุภาษิตสอนหญิงมีความหมายว่าอย่างไรอ่าเราเรียนมาแล้วมีความหมายว่าอย่างไรคะ สอนแต่ผู้หญิงใช่ไหม ไม่ใช่ สอนผู้ชายด้วย เป็นวรรณคดีเอาไว้สอนเตือนสติผู้หญิงไม่ให้ประพฤติปฏิบัติ ตัวในทางที่ไม่ดีเป็นผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวนะคะ อันนี้แหละเป็นเรื่องราวที่สรุปมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดสองหน้านะคะ แล้วก็อ่านเพิ่มเติม การอ่านหนังสือดีหรือไม่ดี ดีที่เราจะต้องอ่านนะคะ งานของเราก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เราทำให้เสร็จสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูก็จะเอาโอเน็ตมาสอนนะคะ โอเน็ตไม่ใช่มีแค่นั้นนะคะ มันจะมีเยอะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดอันนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ตั้งใจทำนะคะ